อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปัตตานีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Local โลข้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด กับทริป สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้เราออกเดินทางจากนราธิวาสมาถึงจังหวัดที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่รวบรวมเอาหลากหลายวัฒนธรรมไว้ด้วยกัน กลายเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว กับหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดปัตตานี
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับทุกคน เหมือนเรามาบ้านใครเราก็เข้ามาต้องมาทักทายผู้ใหญ่หรือแบบมาไหว้ผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับเราไปที่มัสยิดกรือเซะมาแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงคิวของการเข้ามาสักการะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองปัตตานี ถึงหน้าตาของเราอาจจะไม่ใช่คนดี
กูคนดี หน้าตากูคนดี
เออ จริงๆมันคนละ feel เลยนะ เราเจอแบบ ได้เจอทั้งความเป็น ศิลปะแบบชาวมุสลิมกับ ศิลปะวัฒนธรรมความเป็นคนจีนที่แบบมันอยู่ใกล้กันมากในจังหวัดเดียว
ชื่อนุริยาเจอาลีค่ะ
อายุอะไรลูก
อายุ สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นคนปัตตานีมาตั้งแต่กำเนิดไหม
ใช่ค่ะ
อยู่มาสิบเก้าปีที่นี่เขามีอะไรกินบ้างที่เด่นๆที่นี่
ก็มีร้านอาหารสเต็ก แล้วก็มีส้มตำไทยแบบนี้ค่ะ ก็เป็นร้านคาเฟ่อาหารเล็กๆแบบนี้ค่ะเป็น
อย่างสเต๊ะศรีเมืองสเต๊ะศรีเมืองที่แบบแถวๆเนี้ยก็คือแบบเป็นร้านเก่าแก่ร้านดังเลยไหม
ใช่ค่ะ ต้องร้านนี้นะคะ แล้วอร่อยมาก อาหารเขาอร่อยมาก
สเต๊ะนี่ถือเป็นอาหารพื้นเมืองที่นี่ไหมครับ
เป็นค่ะ เพราะคนไทย คนไทยพุทธมุสลิมแบบนี้เขากิน เขากินกันเยอะมากค่ะ
โอเคสเต๊ะ
ใช่ค่ะ
ปัตตานีนะครับของดีของเขาคือว่าเขาแนะนำเรามาคือว่าเป็นสเต๊ะเป็นสเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่สเต๊ะ
สเต๊ะนะที่เราเรียกกันสเต๊ะ
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้
นี่เป็นไง
อันนี้เด็ดกว่าโอเลี้ยง
แรกนึกว่าขนมปังตัดขอบ
นี่
ผมคิดว่าไชเท้า
สรุปมันคือ
ตัดดิ
ข้าวเจ้า
เจ้าครับ
ข้าวเจ้าที่เขามาอัดแล้วก็ตัดเป็นก้อนให้เรานะอ่ะแทนกับที่เรากินก็จิ้มขนมปังจิ้มใช่ไหมนี่ก็
ใช่ครับ เอาเปล่าๆไปก่อนนะครับ
ปรุงมีปรุงรสไหม
ไม่มี
แทนข้าวเลยนะอัดมาให้
โมจิอะไรผมนี่ก่อนเนี่ยนะ
อ่ะเนื้อก่อนเนื้อ
อันนี้คือเนื้อสเต๊ะนะครับอันนี้เนื้อก่อนนะ
เนื้อ
รู้ว่าไม่รอแล้วกินก่อนกินด้วย กินเปล่า
อร่อย เนื้อเนื้ออร่อยใช่
ๆอร่อยดิ อร่อยร้อนๆเลยรอบนี้กินกินก่อนตอนที่ยังร้อนอยู่จะบอกว่าดีกว่า
ไหนดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาพี่ลองดู
จริงๆแต่นี้อาจจะถูกทางผมแต่ดีกว่าจริงแบบไม่คุ้นแล้วก็แน่น จำ
อืม
เออมางงๆเลยอันนี้จะมีแห้งนิดๆแต่อันนี้ฉ่ำกว่า
อ๋อฉ่ำ
จุยซี่
อืม อืม ผมก็ชอบไก่มากกว่าว่ะ
เออกลายเป็นกลายเป็นว่าตั้งใจมามา มาคาดหวังกับเนื้อคืออร่อยแต่กลายเป็นว่าอันเนี้ยเซอร์ไพรส์กว่า เนื้อแน่นมากฉ่ำมาก ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อย
พี่เลแมคโดนัลล์เคยบอกว่า the plan is no plan นะฮะ
อ่าแผนมีไว้แหกฮะ
เนี่ยก็เรา ใช่เพราะฉะนั้นมันจะมีร้านร้านหน้าเมื่อกี้ที่บอกชื่อร้านร้านร้านหน้าชื่ออะไรนะ
มันได้เห็น นำรส
นำรสราดหน้าเปิด
นำรถ
จบ
พิสดาร
คือแบบแน่นๆแล้ว
หรอ
อ่า
รู้สึกว่ารสชาติแบบใช้เตาถ่านนะ
อ่า
อืมผมอย่างที่เกริ่นมาว่าเข้าไปตัวหอมๆออกมาแบบได้กลิ่นกลิ่นเท่าถ่านเฮ้ย
นี่กูโดนทูบมาเมื่อกี้กูยังไม่พออีกเหรอ
แบบรู้ คือเดินผ่านนี่ไปราดหน้ามาใช่ไหมรู้เลยอ่ะ คนแบบนี้จะรู้เลยแอบไปแอบกินราดหน้า จบ
ไหนๆมันเป็นแบบโลคอลเลยป่ะพี่ซุงก็บอกว่าเรากินสเต๊ะเสร็จปุ๊บเนี่ยขาดไม่ได้กับการมาปัตตานีก็คือว่าการกินราดหน้านะครับผมเป็นร้านราดหน้าเปิดพิสดาร
เจ้าเก่าเลยพี่แบบรุ่นรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแบบ
เจ้าเก่า เก่าแบบเก่าจริงอ่ะนะครับ
เก่าจริงครับ
ชื่อร้านว่านำรส
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
ผมโดนปลาทอดไปเมื่อกี้
อะไรนะปลาทอดมีปลาทอดด้วยเหรอ
ในรวมมิตรทะเลเนี่ยจะประกอบไปด้วย กระเพาะปลา กุ้งหมึกและปลาทอดพอกินราดหน้าแล้วตักไปโดนชิ้นที่เป็นกระเพาะไอ้กระเพาะปลา
อืม
เมื่อกี้กระเพาะปลา <laughs> มันได้สองเมนู
มันจะไม่มีอะไรโดดขึ้นมานะ มันจะไม่มีความเค็มโดดเลยทั้งสิ้นเนี่ย เพราะว่าอาหารที่ดีอ่ะคือมันแทบจะไม่ต้องปรุง รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ปรุงอ่ะกินได้ เป็นรสชาติของมัน มีกลิ่น มี character ของมันที่ชัด
ใช่พวกรสเค็มรสอะไรมันจะมาจากนี่แหละปลาปลาที่ใส่อยู่ข้างในปลากระเพาะปลามันทำให้มัน
ใช่
มีรสเค็มขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องเติมเลย
แล้วเส้น เส้นนะครับ เส้นก็ไม่ได้จืด ผมเลือกเอาเส้นใหญ่เพราะผมรู้สึกว่าราดหน้ากับเส้นใหญ่มัน mass สุดแล้ว หลังจากหลังจากวันนี้ เดี๋ยวเราใช้ชีวิตแวรุ่งประมาณหนึ่งแล้ว
ไป อืม
เราต้องออกเดินทางต่อ
เอาไปต่อเลยเหรอ
ไปต่อ
เอาวันนี้เราไม่นอนนี่เหรอ
ไม่นอนนี้ไม่นอนนี้
เอา
เพราะพรุ่งนี้มีอีก อี พี หน้ามันมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากๆคือเราจะมุ่งหน้าสู่ยะลาครับ แล้วมื้อเย็นของเราที่ยะลา
แต่ระหว่างทางที่เราเดินทางไปสู่จังหวัดยะลานะครับ เราก็ได้คุยกับน้องซูมที่เป็นคนพาเราไปเที่ยวเนี่ยเขามีอีกหนึ่งร้านคาเฟ่ที่เขาอยากจะแนะนำนะครับ ร้านนี้เป็นร้านของเด็ก local ประจำท้องถิ่นของจังหวัดปัตตานี ที่เขามีความฝันอยากจะให้คนปัตตานีได้กินกาแฟดีๆ ในราคาที่ถูกแสนถูกครับ
สวัสดีครับผมชื่อโออภิรักษ์บัวเพชรนะครับเป็นเจ้าของร้านสภากาแฟ สามสิบหก นะครับ
เป็นคนที่ปัตตานีเลยไหมครับ
ผมดั้งเดิมนี่เกิดที่นี่เลยครับเกิดที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยเรียนที่นี่ก็ตั้งแต่มัธยตั้งแต่ประถมจนมัธยมแล้วก็มหาลัยก็อยู่แต่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย
ทำไมถึงทำร้านกาแฟครับทำไมถึงคิดจะทำร้านกาแฟ
อ่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากตัวผมเองครับเมื่อก่อนทำงานบริษัทแล้วรู้สึกว่ากาแฟดีๆที่เป็น specialty เนี่ยราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ เหมือนเวลาเรากินทุกวันเนี่ยเงินค่าใช้จ่ายมักจะหมดกับกาแฟ เยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้ให้เราสามารถซื้อกาแฟในราคาที่ไม่แพงแต่เป็นกาแฟที่ดีและสามารถกินได้ทุกวันทีนี้พอเราออกจากบริษัทมาก็เลยเปิดเป็นร้านกาแฟของตัวเองครับตอนนั้นตอนเปิดร้านเนี่ยมีตังค์แค่ เจ็ดพัน บาทเองแต่เราอยากแค่อยากมีโปรเจกต์ที่ว่าแค่อยากให้คนที่นี่ได้กินกาแฟที่ดีแต่ในราคาที่จับต้องได้และสามารถซื้อได้ทุกวัน
อืม อืม
พอเรามาถึงเนี่ยมันเหมือนได้เที่ยว two in one น่ะ two in one three in one ในที่เดียวอะไรเงี้ยก็คือแบบไปมัสยิดกรือเซะหรือไปกินอาหารอย่างสเต๊ะอย่างเงี้ยก็ตามอะไรเงี้ยก็ดูแบบเป็นพื้นที่ที่พี่ๆน้องๆชาวมุสลิมเนี่ยเขาอยู่กันแบบข้นๆเลย แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเลยมาอีกนิดเดียวเนี่ยมันก็เป็นศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเออว่ะมันดูแบบสองขั้วแต่อยู่ด้วยกันได้
ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอความจีนที่มันจีนขนาดเนี้ยพอขึ้นรถตู้จากมัสยิดอ่ะช่วงเวลาแป๊บเดียวมาโผล่มาโผล่ที่ศาลเราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันข้ามลายไกลขนาดนี้เลยเหรอจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งคือมันเปลี่ยนแบบแบบเปลี่ยนเลยอ่ะก็แปลกดีไม่คุ้น
ลองไปเที่ยวดูสักครั้งผมว่านี่แบบเป็นความตื่นตาตื่นใจอย่างหนึ่งในความรู้สึกผมนะกับการมาจังหวัดหนึ่งแล้วได้เห็นความคอนทราสต์หรือการแตกต่างในทางวัฒนธรรมแต่เขาก็อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแบบปกติอะ
หลังจากเรากินอาหารมุสลิมมาทั้งหมดสองวันนะครับผม ก็ วันนี้จะเป็นวันแรกที่มาถึง ปักใต้นะครับผม ดินแดนด้ามขวานของประเทศไทยสามจังหวัดชายแดน ที่จะได้กินซีฟู้ด จากเมืองที่ไม่ได้ติดทะเลด้วยนะครับ อย่างยะลา ร้านที่เป็น signature ของยะลา ทุกคนเรามาถึงแล้ว ที่เขาบอกว่าคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดบางคนเนี่ยนั่งเครื่องมาเพื่อที่จะมากินที่นี่นะครับผม ทารานะครับอยู่
เพื่อเพื่อมากินสิ่งนี้
ก็มีสิ่งนี้ เขามีสองอย่างคือมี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 ปลาสำลีกับมีปลากระพง ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราสั่งมาก็คือปลากระพง เพราะว่าปลาสำลีหมดมีหอยชักตีนหอยชักตีนหอยหวานนะมีผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ มี
หอยแมลงภู่ชิลี
ไข่เจียวกุ้งนะครับ แล้วเราเบิ้ลปลามาอีกอันหนึ่งและนี่พระเอกของเราคือน้ำจิ้มซีฟู้ด ผมให้ดู ผมให้ดู คือเมื่อกี้ อาจารย์อาจารย์ซูมบอกผมว่า พี่อันเนี้ยผมมาทีไรผมห่อกลับบ้านทุกที ทุกคนดู คือเราสังเกตปะ คือแม่งข้นมากเว้ย
โอ้
สาบานกูสาบานต่อหน้าองค์พระเลยจริงๆมันอร่อยจริงๆน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดีมาก พระเอก
เอาลองลอง โดนย้ำว่ามายังไงก็ต้องกินนะคนทางกรุง ย้ำมาให้กินให้ได้อ่าก็
คือพยายามจะแยกกินอยู่ว่าเขาใส่อะไรมั่งเว้ย แต่แยกไม่ออก แน่ๆคล้ายๆกับมันมีใบเตยหรือมันมีอะไรสักอย่างอยู่อะ
เออหอมหอมใบเตย
ไง หิวไหม
หิวกินได้เลยกินได้เลย ขอกินคนเดียวตัวหนึ่ง
นี่ มาวินฟินเวอร์เดี๋ยวกูเป็นพี่มาวินฟินเวอร์ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ
พร้อมนะครับลุย
พร้อมนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับพร้อมนะครับเอานะหนึ่งสองสามลุย อืม
อืม เฮ้ยอร่อยมากจริงอันนี้อร่อยมากจริง
ไอ้เหี้ยพอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันดี
ๆไอ้ยังไม่ชิมอย่างอื่นเลย
โอ้โห มึงในฐานะที่กูแบบกูชอบกินซีฟู้ดมากอ่ะ เพราะฉะนั้นกูมองว่า น้ำจิ้มเนี่ยแม่งชนะทุกอย่างเลย
อืม
ชนะจริงๆ คือถ้ามึงไปแบบเปิดร้านที่กรุงเทพสาขากรุงเทพเนี่ยกูว่าคนต่อคิวแดกแน่ๆแบบไอ้เหี้ยดีมาก
เหมือนแบบแม่ทัพอะมึงบ้าแล้ว มึงจะขนกลับไปกรุงเทพอะมึงบ้า
รู้แล้วจะเอาไปฝากเมียกรุงเทพงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนละต้องหาเมียที่นี่จะได้เอาไปฝากใกล้ๆคืนนี้ไปหาเลย
แล้วไม่ใช่คอนเทนต์เนี่ยนะอันนี้เรื่องจริง อันเนี้ยตั้งแต่ในทริปมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องเนี้ยจริงที่สุด เช้าวันนี้ครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่การกินอาหารเช้าของจังหวัดยะลานะครับผม ซึ่งเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมการกินของที่นี่นะครับผมก็คือ การกิน ต้มเลือดหมูนะครับ ไม่ได้วะไม่ได้เช้าไป
สาวติ่มซำ
<laughs> ติ่มซำนะครับแล้ว
มาใต้ทำไม
วันต่อมาของยะลานะครับ กับโลโก้โลคอนของเรานะครับผมก็ อาหารเช้าติ่มซำนะครับอ่านะเดี๋ยวลองไปดูว่าจะเป็นยังไง เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือเราอยู่ร้านกวางตุ้ง
ใช่กวางตุ้งที่มึงพูดตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
กวางตุ้งเป็นวัฒนธรรมการกินของคนที่จังหวัดยะลานะครับ แล้วก็จริงๆคนในภาคใต้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมที่ผมเห็นอาหารเช้านี่ก็คือว่า เป็นติ่มซำซะส่วนใหญ่ ที่เนี่ยตอนแรกผมถามหาจีบกุ้ง
ใช่
ผมชอบกินจีบกุ้งจีบปูที่นี่ไม่มี
อ่าไม่มี
ถามว่าแบบเอ้ยราคามันแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เจ๊บอกว่าไม่ทำเพราะคนทำแพ้กุ้ง
อันนี้ผมตื่นเต้นและชอบว้าวมากก็คือมันเป็นเอ่อ ข้าวเหนียวกระดูกหมูอร่อยเลยคือสับในราคาสิบห้าบาทเองด้วย
ไฮไลท์ครับ อันนี้นายโยเขาไม่ค่อยกิน
อืม
คือ หางหมู
ซุปหมูตุ๋นยาจีน
อืม
อ่า
ผมเริ่มจากน้ำซุปก่อน ถ้าคุณรู้จักบากุเต นี่คือบากุเต ประมาณแบบ feel ประมาณบากุเตตุ๋นยาจีน
เอาเหรอ
ใช่
เอาจริงๆมันมันมันไม่เป็นช่องเดียวกับ
ใช่ รู้สึกเลยเนี่ยมันมันจะมีเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวพวกเครื่อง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 ตุ๋นยาจีนอ่ะ เนี่ยกล้วยแปะกล้วยอะไรพวกเนี้ยครับเห็นอยู่กลิ่นชัดกลิ่นชัดมาก
อืม เดี๋ยวกูจะกินอีกชามแล้วกูจะเอาตุ๋นยาจีนแต่หมูสับล้วน
ไอสัตว์คิดว่าจะลอง หางหมูมึงก็ไม่เอา มึง
หางหมูอ่ะเดี๋ยวลองหางหมูให้
เออหางหางหมูก็ได้หางหมูได้
หางหมูนะอ่า
อร่อย เดี๋ยวเราจะไปสู่ จุดพีคของยะลา จุดพีคของยะลา
อะไรวะ
อาหารป่า
<laughs> อืม
เรามาดูว่าคนยะลาเนี่ยกินอาหารป่ากันยังไงจะเหมือนทองผาภูมิเหมือนกาญจนบุรีหรือเปล่าส่งส่งส่งแบบใครดี
ฮะ
ส่งแบบใครดีแบบส่งแบบพิธีกรใครดี
ไปพบ
แล้ววันนี้เราก็จะเดินทางสู่จังหวัดยะลาและไปกินอาหารป่า สักครู่เดียวครับ
เนี่ยมึงมึงอัจฉริยะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรารัตน์เอี่ยมสมบูรณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟรมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ปกติคนยะลาเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงกันบ้างเอ่ยเช้ามาเช้ากลางวันเย็นเขากินอะไรกัน
ค่ะ ตอนเช้าส่วนใหญ่นะคะก็คือจะกินเป็นเหมือนพวกติ่มซำเป็นร้านน้ำชาก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ปกติเลยค่ะ ตอนเที่ยงมันจะมีเป็นร้านข้าวอาหารตามสั่งค่ะ แถวแถวทั่วยะลาจะมีทุกที่เลยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนี่คือมันจะมีเหมือนถ้าใครอยากกินสเต็กหรือว่าอาหารตามสั่งก็มีเหมือนกันค่ะ จะมีเหมือนทั่วๆไปที่กินกันเลยค่ะ
อืมอย่างอาหารป่าเคยกินไหมครับคนที่นี่ก็ชอบกินอาหารป่าไหม
มันแล้วแต่บ้านมากกว่าค่ะเหมือนส่วนตัวคือหนูก็กินได้ ที่เคยกินมีกินกบ กินนกกระทา กินตะพาบน้ำประมาณนี้
ตะภาพน้ำอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เขาเอาทำอะไรครับตะภาพน้ำ
ผัดเผ็ดตะพาบน้ำ
ผัดเป็ดตะภาพน้ำแล้วกบอะครับกบมันทำอะไร
ใช่ค่ะ กบก็กบทอดกระเทียมผัดเผ็ดกบอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแวะเช็คอินนิดนึงกับการถ่ายรูปตรงสถานีรถไฟใช่ไหมครับพี่พี่พี่ซุม
ใช่ครับผม
สถานีรถไฟนะครับก็จะมีตึกอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ว่าจริงๆหลายช่องแหละเขามาถ่ายแล้วนะครับตึกเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คเป็นตึกสีๆอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็น character ของที่นี่นะครับผมนี่เรากำลังเดินทางไปกินอาหารกลางวันนะครับจริงๆก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องกินให้ครบนะครับวันนี้คือเรียกว่าแปลกจริงกับเมนูอาหารป่าของชาวจังหวัดยะลานะครับผมอยู่ตรงหน้าครับอยู่ตรงหน้าสี่เมนูลาบไข่มดแดงอันนี้หนึ่งไฮไลท์ของวันนี้คือเนื้อแลนอันนี้พี่กบกบทอดกระเทียมนี่เป็นพี่พี่หมูป่าเขานะครับ
อ่านี่ดู
อ่าพี่หมูป่า
ดู ดูง่าย
แกงหมูป่าแกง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 เผ็ดหมูป่า
ง่ายคุ้นดูคุ้นคุ้นคุ้นชื่อคุ้นหู
ผมไล่ไล่เลเวลก่อน
ไปเร็วจากไหนจากยากสุดหรือง่ายสุด
ยากยากสุดเราจะไม่เหลืออะไรเลยผมต้องจะง่ายก่อน
ให้ง่ายของมึงอ่ะนะ
ง่าย
กบอ่ะ
กบง่ายสุดขออนุญาตใช้มือนะครับอันนี้ครับเนื้อกบนะ
มึงเคยกินมาก่อนไหม ไอ้กบเนี่ยหมายถึงว่ากบเนี่ยมึงเคยกินมาก่อนที่จะมากิน
กบเขียดผมเคยเจอ
กูพยายามพูดให้มึงดูแบบกินอยู่คนเดียวไง
กูรู้มึงพยายามหลีกให้มันจบที่กู
ชิ้นนี้แล้วกันมันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
มันดูเป็นเนื้อล้วน
อืม
นี่คือการกินกบครั้งแรกในชีวิต
อืม
นะครับผม แล้วตอนที่เขาพูดอ่ะมันเหมือนเนื้อไก่ใช่ไหม
อืมทุกอย่างคือเนื้อไก่
ครับ คือมันเคี้ยวได้รับรู้ได้แต่มันกลืนไม่ได้
มาสู่ความแมสอีกความแมสนึงครับ
อะไรครับ
ลาบมดแดง
อ่านี่ได้นี่ได้นี่ได้ดูฟังดูดูง่ายดูง่าย
ลาบไข่มดแดง ใบสะระแหน่นะครับผมหอมแดง ผมมีกระชายนิดนึงด้วยดับกลิ่น
นะ
ตรงรุ่นอาหารป่า จัดจ้านครับ
โอ้โหวิ่งเลยเข้าปุ๊บ
เผ็ดตั้งแต่ยังไม่เข้าปากอ่ะ
<laughs> โอ้เผ็ดเผ็ดมากเดี๋ยวก็ถ้ามองเป็นข้อดีของความเผ็ดก็คือ มันก็ ทำให้รสชาติมันมันถึงเนี่ย
อืม
แล้วก็มันก็กบ
ต่อไปผมเลือกจุดที่ผมอยู่อยู่แล้วผมสบายใจก่อน
เออ
เอาไม่เอาหมูป่าก่อนเหรอ
หนูบ้าไว้ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ได้ไว้สดไว้สดไว้สดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไว้ซดตอนหลังเอาไว้ซดตอนหลัง
โอ้ยยัดแค่แค่แค่
อะไรอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
มึงมึงตักอะไรอ่ะ ชัดเจนไปหน่อยอ่ะ แล้วไอเราหันไปแวบเมื่อกี้ไงมันก็เหมือนหุบมัน มึงงัดทำไม
พยายามหาจุดสบายใจ จุดสบายใจนะครับอันนี้คือเนื้อแลน นะครับ อ๋อเขาไม่กินเขาไม่กินเขา เขาไม่กินเขาอยู่
ขอเนื้อหนังขอไม่ได้จริงขอเนื้อเออเออว่ามาดูขาวๆง่ายๆดูนะ
ไม่มีไรเก็บปรุงแต่ง
อ่าพอเป็นพอมันไม่มี texture ของหนังปุ๊บอะมันก็ทำให้เรากินง่ายขึ้น
ขนลุกเลย อืม
อร่อยครับอร่อย มันเหมือน มันเหมือนแกงอะไรอ่ะ ผมกินแล้วเหมือนแกงเลียงอ่ะหมายถึงว่าโทนเครื่องมัน
นี่คือแกงป่าพี่โอ
อ่าลองครับเออนี่ก็ครั้งแรกของผมนะหมูป่าเนี่ย แต่ว่า
อยากลองของแปลกคนชอบสไตล์นี้ผมว่ายะลาเป็นทางออกตอนนี้ผมว่าจริงๆจริงๆที่เมื่อกี้ น้องน้องเขาบอกมาเนี่ยก็มันมีตะภาพน้ำแต่ตอนนี้ไม่มีที่นี่ไม่มีก็ลอง
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ถ้าพูดถึงย้อนไปตั้งแต่จังหวัดแรกคือนราธิวาสนะครับ ก็คือที่บอกตั้งแต่เริ่มว่ามีความกลัวก่อนจะลงมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่พออยู่ที่นี่ครบทั้งสามจังหวัดอยู่มาสามวัน สิ่งที่ได้รับรู้คือคนที่เนี่ยเขาอยู่กันปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือมีเสียงหัวเราะกันไม่ได้เครียด ไม่ได้ต้องคอยกังวลหรือคอยกลัวอะไรอ่ะ นั่นแหละ เราว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละชีวิตมันก็ต้องใช้ไปอ่ะ
เราไม่ได้คาดหวังเลยกับการมาทริปนี้ แล้วมันก็ไม่มีความผิดหวังใดๆเลยจากการมาเที่ยวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการหาอาหารโลคอลอาหารท้องถิ่นที่คนข้นๆในพื้นที่เขากินกันเนี่ย แล้วเราได้เห็นและเราได้รู้เนี่ยมันเลยรู้ว่าเราอาจจะเห็นเรื่องมุมความรุนแรง หรือสิ่งที่เราได้เสพจากสื่อต่างๆนานามาตลอดเนี่ยมันไม่เท่าลงไปสัมผัสเองและได้เห็นเองอะไรเงี้ยทุกอย่างมันลงตัวมากครับ ต้องลองดูสักครั้งในชีวิต หลายๆ ครั้งก็ได้กับการมาเที่ยวที่นราธิวาสยะลาและปัตตานี อี พี หน้าจะไปไหน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยกับ Local โลข้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด